และแล้ว Friday Night Funkin' ก็มีแมวนะครับ นี่คือ Friday Night Funkin' ใน mod ที่ชื่อว่า Cye นะฮะ เขาบอกว่าแมวตัวนี้เนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ เป็นแมวที่อยู่นอกโลกนะฮะ ได้เฝ้าสังเกตการร้องแรปแข่งร้องแรปของ Boyfriend มานับต่อนับนะครับ เขาก็เลยอยากจะร้องเพลงบ้าง ได้ไปฝึกฝนร้องแรปไปฝึกแต่งเพลงเพื่อจะมาแข่งกับ Boyfriend นะฮะ แล้วก็วันหนึ่งนะครับ Boyfriend กับ Girlfriend ไปนั่งใต้ต้นไม้ อยู่ๆเขาก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ ชี้ไมค์มาทาง Boyfriend แล้วก็บอกว่า ฉันขอท้านาย อ่ะเขาไม่ได้พูดนะฮะ ผมพูดเอง มาดูซิว่าเป็นยังไง แมวแมวแต่ดูคล้ายๆแบบผู้หญิงเหมือนกันนะ มี tutorial อ๋อ ต้องเล่นทีละ week ด้วย มา ทรายสอนเราเล่นก่อน
Three, two, one, go!
นี่ tutorial เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียง Boyfriend ก็เปลี่ยน นี่คือเสียงแมวอวกาศ อ่า ดนตรีเป็นแบบอวกาศอวกาศด้วย อือฮึเอาเป็นเพลงสั้นๆหรือเปล่าเอาไม่ใช่ ยังมีอีก แมวลอยได้นะฮะ แม้ว่าไม่ได้อยู่ในอวกาศก็ตาม อือฮึมาไม่หยุดเลย โอเค วิกที่หนึ่งโอ้โห สี่เพลง <laughs> รู้แล้วว่าชอบร้องเพลงมาก อ๋อ มี cutscene มองลงมา นี่ เตรียมมาสี่เพลงด้วยกัน
Two, one, go!
ว่าไง เพลงแรก เออ ชิวๆ เนิบๆ ไม่ได้เร็วมาก อยู่ใต้ต้นไม้นี่คือบนโลกเหรอ ทำไมต้นไม้บนโลกเป็นอย่างนี้เนี่ย เสียงใสเชียว อ่า อ่าฮะ โอเค เตรียมเพลงมาสี่เพลงด้วยกัน น่าจะต้องกลับไปฝึกมาใหม่นะทราย เพลงชิลเกินไป อ่าฮะ อ่า ลอยไปลอยมา แมวลอยได้ เหมือนแมวบนโลกเลยทรายลอยได้เหมือนกัน โน้ตไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เตรียมไมค์มาเองด้วย อ่ะเพลงแรก เรียกน้ำย่อยใช่ไหมทราย แต่ชุดสวยนะ ชุดเหมือนอยู่เมืองหนาว หัวไปชนอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ปุดๆ
Two, one, go!
เพลงที่สอง อืม ยังไง คล้ายๆกับ tutorial เลยฮะ เออ <laughs> เสียง โอเค จะแหลมไปไหน มันเหมือนกดไม่ค่อยโดนยังไงก็ไม่รู้ เสียงเบสดังมาก ถ้าใส่หูฟังจะได้ยินนะฮะเสียงเบส เสียงเบส เสียงเบสดังมากเลย โอเค เออ อ่ะเพลงที่สองผ่านไป ยังไง ขอแบบเร็วๆหน่อยได้ไหม
Two, one, go!
วอร์มมือพอแล้วเนี่ย ดนตรีเขาคล้ายๆกันหมดเลยสามเพลง อืมอืม เสียงซ้ายก็เหมือนเดิมนะฮะ แหลมแหลม อืม <laughs> เสียงเหมือนอะไรติดคอ อันนี้เหมือนเราร้องอันนี้เหมือนเราพูด เสียงเหมือนเราร้องเพลง อ่าฮะ อือหือ อ่าอ่าอ่า ยังไงยังไง นายก็ยังแพ้อยู่ดีไซน์ โอเค เอ้ยยังไม่จบ
Three, two, one,
เอ้า อะไรอะ ดึงลงมาที่ไหนทราย หรือว่าต้นไม้ข้างบน น่าจะลอยอยู่ข้างบนฮะอันนี้ เสียงนายก็ยังเหมือนเดิม อ้อแอะอ้อแอะอ้อแอะ อ้อแอะอ้อแอะอ้อแอะ เพลงเขาชิวๆหมดเลยอะเนิบๆหมดเลย อ่าอ่าพยายามแบบ เออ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 บทจะมาก็มา เขาวางลูกศรแปลกๆแฮะ อ่าอ่า แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่ อือหือ อยู่บนไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เออ ให้ได้แบบอุ่นเครื่องแล้วได้เล่นหน่อย เพลงชิลเกินไปนะ เออ อืม อือฮึ โอเค ลำโพงลอยได้เห็นนะเมื่อกี้ ไม่ตั้งอยู่บนพื้น ไม่จบยังไม่จบ อ้อแอะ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  อืม เสียงแหลมไปไหนเนี่ย อืม ยังไม่จบ เปลี่ยนคีย์ด้วย สูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก เอาเลยเอาเลย กล่องเสียงบอยเฟนนี่แบบ สามารถร้องได้ทุกระดับเสียงนะฮะเสียงต่ำๆเสียงสูงๆเสียงแหลมแค่ไหนไปได้หมดสุดยอดจริงๆนับถือมากเลยบอยเฟนยังไม่หมดมี ตัวสองตัวมาอีก เสียงดนตรี background ดังมากเลย กลบเมโลดี้หมดเลย อ่าฮะ โอเค <laughs> เฮ้ยมันเพลงเดิมนี่ เพลงเดิมไม่ใช่เหรอ มีตัว X ต่อท้ายแค่นั้นเอง อ่ะลองดูสักเพลงสิ ชื่อเพลงเหมือนเดิมเลยฮะ แต่เปลี่ยน เปลี่ยนวีค
Three, two, one, go!
เปลี่ยนที่ร้องเพลงเหรอ ต้นไม้เหมือนเดิมนี่ ดนตรี เอ๊ะไม่คุ้นแฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพลงแรกไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้เป็นเพลงสนุกไปเลย คนละเพลงกัน แต่เมโลดี้ไม่แน่ใจฮะจำไม่ได้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ จังหวะเพลงแรกไม่ใช่อย่างนี้ อ่า ยังอยู่บนโลกอยู่ใช่ไหม แต่ร้องเพลงจนถึงเย็น หรือว่าตอนเช้าอีกวันหนึ่ง เพราะเมื่อกี้มันมืดอยู่ เป็นวีคที่ยากขึ้น เพลงแรกชิลไปหน่อย เอ้ยวีคแรกชิลไปหน่อย เนี่ยเสียง boyfriend เปลี่ยนอีกแล้วฮะ อยู่ๆเปลี่ยนโทน <laughs> ร้องได้ทุกโทนทุกคีย์ จะสูงแค่ไหนจะแหลมแค่ไหน ร้องได้หมด อืม จังหวะกลองนี้แบบ มาอย่างกับเพลงล็อก โอเค อืม จบ โอเคครับ นี่คือ Mod เจ้าทรายนะฮะ แมวอวกาศจากนอกโลกนะครับ มาหาถึงที่เลยนะ ไม่ต้องไปคราวนี้ girlfriend ได้พักหน่อย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ